สวัสดีค่ะ พบกับเกษรพระเครื่องนะคะ วันนี้นะคะ อี พี ที่ แปดสิบสอง นะคะ คุณลูกค้านะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ อย่าลืม ไอ ดี ไลน์ เกษรขีดหนึ่งเก้านะคะ แอดไลน์กันเข้ามาสอบถามนะคะ หรือจะติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หก แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ เฟซบุ๊ก นะคะ มีตัวมีตนอยู่นะคะ เกษรม่วงมั่งมีค่ะ อย่าลืมนะคะ แอดไลน์หรือ เฟซบุ๊ก นะคะ เข้ามาดูนะ นะคะ อย่าลืมนะคะ อี พี ที่ แปดสิบสอง วันนี้นะคะเราจะมาเสนอนะคะ เป็นล็อกเก็ตรัชกาลที่ห้าค่ะ เลี่ยมพร้อมใช้งาน เนี่ยค่ะ สวยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ สองร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ คุณลูกค้า เหรียญที่สองจะเป็นหลวงพ่อเงิน รุ่นทองไหลมานะคะ ซื้อไว้เป็นสิริมงคลหรือบูชานะคะ เนี่ยค่ะ หลวงพ่อเงินนะคะ สวยนะคะ คุณลูกค้า นะคะ ด้านข้างด้านหลังนะคะ สวยนะคะ องค์นี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ จังหวัดพิจิตรนะคะ หลวงพ่อเงิน สองร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ เหรียญที่สามจะเป็นหลวงพ่อบุญทัน สองห้าสองห้านะคะ นะคะ เกจิจังหวัดนคร นครขอนแก่นนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ หลวงพ่อมหาบุญทัน หลวงพ่อมหาบุญทันนะคะ ด้านหลังจะเป็นยันนะคะ เนี่ยค่ะ ไว้คล้องคอนะคะ คุณ คุณลูกค้า สองร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ เหรียญที่สี่จะเป็นขุนแผนกุมารทอง เนื้อดิน เนี่ยค่ะ สะสมไว้ดีนะคะ คุณลูกค้า นะคะ ไปเหมาพระบ้านมานะคะ เนี่ยค่ะ ขุนแผนนะคะ นะคะคล้องคอดีนะคะ เหรียญที่ห้าจะเป็นเหรียญเสมาพระพุทธชินราช เนี่ยค่ะ เหรียญเสมานะคะ หลวงพ่อพระพุทธชินราช สองห้าหนึ่งหนึ่ง พิธีใหญ่มากนะคะ เกจิดังๆ ปลุกเสกนะคะ ใช้แทนอินโดจีน ได้เลยค่ะ นะคะ นะคะ เนี่ยค่ะ สองร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ คุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ อี พี ที่ แปดสิบสอง นะคะ อย่าลืม ไอ ดี ไลน์ เกสรขีดหนึ่งเก้า เบอร์โทรสอบถามนะคะ ศูนย์ แปด สี่ หก แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ เฟซบุ๊ก เกสรม่วงมั่งมีนะคะ อย่าลืมแอดไลน์กันเข้ามานะคะ คุณลูกค้าถ้าสนใจค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ